สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้แดดเปรี้ยงๆเลยนะทุกคน ก็อยากจะกินเมี่ยงกัน <laughs> โอ้ยังดกอยู่นะพ่อเนาะ อันนี้นะคะมะค้อนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกินเมี่ยงกัน เออดกอยู่ แต่มันไม่เป็นพุ่มอันนั้นเนาะ พุ่นนะข้างบนพุ่นนะ โอ้ แมงแข้งแล้วพอเอ้ยมันก็ได้แล้วกุกเคาะ ถึงบ่ พอแทนลงทุนปีนแล้วนะทุกคน แซ่บมากมาขอกินเมี่ยงนะ เดี๋ยวเราจะเอาไป ทำนะวิธีไหนแบบไหนมันจะอร่อย งามค่ะเป็นไม่ได้มึงเย็บเนาะ ข้างบนเยอะเลย เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยทุกคน เปรี้ยวนะ แต่เราก็จะไปทำให้มันไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ ให้รสชาติกลมกล่อม ถ้าต้นที่มันดกมันจะเป็นพุ่มเป็นพุ่มนะเหมือนอยู่ที่โคกหนองนาน่ะ แต่นี่มันไม่ดกเท่าไหร่นะเพราะนะมันคือเขาเก็บหลายรอบแล้วนะ แล้วก็มันเป็นไม่เป็นพุ่มเหมือนอย่างที่โคกหนองนาด้วย มันจะ เป็น กระปิดกระปอยกระปิดกระปอยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ตอนวิธีทำนะว่าทำยังไงมันถึงเป็นตาแซ่บ รถใครมาจอดหน้าบ้านลุง เนี่ยคันสีดำ ตรงหน้าบ้านลุงเลยนะทุกคน เป็นรถปิกอัพนะ ถ้าว่ารถไปรษณีย์มารับของก็ไม่ใช่นะทุกคน แต่วันนี้ยังดีที่แอดมินไปทำงานนะคะ แอดมินยังทำงานอยู่ที่บริษัทเนาะ ค่ะ ตอนนี้
มา FC วันนี้จะมา
หลังจากที่พ่อขึ้นมาแล้ว เราก็ปรุง
ใช่
ใส่อีกลูก โอเค
แล้วก็ใส่น้ำตาล
ใส่เลย
ไม่ใช่
ใส่อีก เพราะว่ามันเปรี้ยวนะ โอเค
ใส่พริก
ใส่เยอะเลยจุดๆเด้ เพราะว่ามันจะจุดๆน้ำปลาร้า
ใส่ เดี๋ยวก่อนจะได้นัว
เทลงเลย
พอเนาะ
ใส่อีก พอ
มันจะเค็มได้ไหม ลายหลวย
โอ้น้ำลายแตกเลยนะโอนเนาะ น้ำลายแตกมากเลย
เงาเงา นะหนูชิมก่อน
น้ำตาลใส่อีกไหม เนี่ย พอมันเป็นมะขอเปรี้ยวพอ โอเคเอาพริกใส่อีกนิดนึง
น้องบอกทีนึง
พอ
มันเปรี้ยว
<laughs> เดี๋ยวมันก็จุด
ใช่
พอมันขนาดนี้ เป็นเลย <laughs> โอ้ย มันเปรี้ยวขนาดนั้นเหรอ เปรี้ยวมาก มันไม่ได้เปรี้ยวก็เลยเด้อ ไม่ได้ใส่ผงพอไม่กินหรอวะ ช้อนคนละอัน ไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้น บางคนเขาจะกินมาเอาพอมากินโชว์ด้วย สามลูกทีเดียวเลย ข้างน้ำมันน้ำยังนัว
เวลาเราตักนะมันก็จะมี น้ำพริกขึ้นมาด้วยพอมันหมดพอเรากลืนลงไปมันก็จะเปรี้ยว แต่หนูสู้ไม่ไหวมันเปรี้ยว แบบนี้ถือว่าเปรี้ยวมาก มาหนูซดสองอันเลย ดูชิม
สดน้ำมะฮาวน้ำมันยังนัว
หนึ่งสอง มันไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ แต่ท้องหน่วย
<laughs> บางคนเขาน่ะ จะกลืนเม็ดเพราะมันจะไม่ได้เปรี้ยวปาก
เนาะ
มันกลืนลงไหมลองดู
แบบหลุด มันจะหลุดลงไปเลยเหรอ ไม่เขาบอกถ้าเรากินมันจะขี้ยาก
มันไม่ลึกเพราะว่าแม่เป็นคนกินยายาก <laughs> ขนาดกินยายังหมดน้ำไปครึ่งขวด
ไหนลองลึกดิ
พูดได้ไหม
นะ
<laughs>
แต่หนูก็กินยานะหนูไม่กล้าลึกอะกลัวมันคาคอ
อืม ถ้าเรากลืนแล้วมันแซ่บ
เนาะ หนูกลัวมันคาคอ
มันจะไม่ติดไม่เข็ดฟัน
งั้นลองคืนข้างนิดใหม่
แต่ส่วนน้ำมันแซ่บจังเนาะ
ลงแล้ว ไม่ตอนนี้ถ้ายำอึดอึดมันไม่อันนั้นอ่ะ
มันอะไรไม่ส้ม
ไม่ชีอ่ะ
อืม
พยายามนั้น เป็นพีซี
อืม ไม่ต้องกลืนแล้วแม่ ไม่ต้องกลืนแล้วแม่
เจอแล้วไม่ มันกลืนหลายแต่ว่าถ้าเหมือนที่แม่พูดเลยถ้าเรากลืนลงไปมันจะไม่เปรี้ยวมาก มันจะแบบดื่นลงไปเลย
อืม เชื่อน้ำมันเหรอมั้ง เปรี้ยวๆหวานหวาน เปรี้ยวหวานทุกคน มีเผ็ดนิดนึง
แล้วก็เปรี้ยว
อืม
มากๆ สุดๆผมจะกินแค่2 เม็ดพอ2 เม็ดแบบอื่นเม็ด <coughs> เน้น2น้ำเยอะๆ โอ้อันนี้เม็ดใหญ่อื่นไม่ได้ ซดน้ำคือที่สุดนัวมาก
รสน้ำมันจะนัวมันเปรี้ยวๆหวาน
ใช่ตัวนี้มันขึ้นมานี่ 1 2มันซอส
ๆขึ้นป่ะ
ลงแล้ว
<laughs>
พอละถ้าอื่นเดียว ยาก สดน้ำ อร่อย หนูชอบแบบเองนะ
เวลาเอาเนื้อมันออกมันจะเข็ดฟัน
ที่เนี่ย มันเปรี้ยวๆวิธีกินแบบที่ว่าน้อยๆก็แค่อมไว้แล้วก็สูดน้ำเข้าไปเยอะๆอมสูดน้ำเข้าไปเยอะๆเดี๋ยวเนื้อมันก็หลุดเอง
มันกินได้ไหมเด็ก ถ้าไม่จะกินมันลง เยี่ยม ให้วัน
อร่อยนัวสุดๆอย่างนี้เลย
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคุณ
ต้องสด น้ำเยอะ
อ่ะซดน้ำเยอะๆ ซดน้ำนี่มันจะอร่อยมากมันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆถ้าง่วงนอนเนี่ยสดชื่นเลย
ๆนัวมาก จืดเลย
ตื่นเลยนะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ